เสียงระฆังดังก้องมาจากวัดหนองไม้ซุงครับพี่น้อง
เสียงระฆัง กังสดาน เป็น สัญญาณ วันพระ ต้องกลายร่าง แล้วนะจ๊ะ มาถึง วาระ แรกเริ่ม เจ้ามาทอง ผุด กลายเป็น มนุษย์ เหมือนเดิม
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับเมื่อถึงวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำร่างของม้าทองต้องกลับมาเป็นมนุษย์กันอีกครั้งครับพี่น้อง ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เวลาทำการแสดงของเรายังมีกันอีกยาวนานครับสำหรับคืนวันนี้ เราแสดงกันจบเรื่องเลยนะครับ ส่วนทางด้านเพียงใจ ตอนนี้ เธอน่าลงมาที่คอกม้า ครับ กำลัง มองหาม้าครับหันไปเห็นได้แหบก็